ซึ่งไอตอนเริ่มเนี่ยเราคิดว่ากีฬาวิ่งน่าจะเป็นกีฬาที่ประหยัดตังค์นะโหของพี่นี่เพิ่งสดๆร้อนๆอันนี้แบบถ้าพูดถึงรองเท้าอ่ะอันนี้ขอไม่นับ EVO SL นะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า EVO SL มันคือทำไมคนวิ่งต้องใส่เสื้อมีรูตัวละ 7,000 ตอบเขาหน่อยได้ไหม <laughs> อุ้ยของคนวิ่งจ๋าหรือเปล่าเขาจะมองว่าเราวิ่งไม่เก่งเปล่าวะสวัสดีครับและนี่คือสะสม Like That ช่วงเวลาที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้คุยแบบนี้เพราะว่าเราชอบแบบนี้
และวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิ่ง
วิ่ง แน่นอนถ้าพูดถึงกีฬาวิ่งเนี่ย
อ่ะตอนนี้คือ
หายมาก
มาเป็นกระแสทุกส่วนจะมีกลุ่มวิ่ง
ซึ่งจริงๆตอนที่เราจะเริ่มวิ่งแล้วกันเราแบบไม่ได้วิ่งกันมาแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้เราเพิ่งมาเริ่มวิ่งแบบพร้อมๆทุกๆคนนี่แหละ
อ่ะ ใช่ ก็ถือว่าเรายังเป็นมือใหม่ นิดนึง
ซึ่งไอตอนเริ่มเนี่ยเราคิดว่ากีฬาวิ่งน่าจะเป็นกีฬาที่ประหยัดตังค์นะ
มากตอนแรกเราคิดอย่างนั้นนะเพราะว่าคิดว่าเราจบแค่รองเท้าหนึ่งคู่ไม่มีอะไรเพิ่มเป็นตัว starter ที่ประหยัดและได้สุขภาพ
ใช่แค่ตัวเองอย่างเดียวกับรองเท้าคู่ใจ
ใช่คือจบ
แต่สุดท้าย
งอ
งอกเต็มไปหมด
มากฟีบเลยเป่าผมเนี่ย
ซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าอะไรบ้างที่เราเพิ่งงอกมา ในช่วงนี้
ของพี่อู๋มีอะไรบ้างครับ
โหของพี่นี่เพิ่งสดๆร้อนๆเลยอันนี้เลยนี่
อุ้ยของไม่
ของใหม่ Nike Mile 001
ยังอุ่นอยู่เลยมั้งเนี่ย
ยังอุ่นอยู่เลยคืออย่างที่บอกว่าเราแบบพอเป็นเรื่องวิ่งอ่ะเราก็จะโฟกัสกับรองเท้าใช่ป่ะแล้วเราคิดว่าไอ้ฉันมีรองเท้าวิ่งรองเท้าซิ่งแล้ว
อ่า ใช่ อ่า
ก็อยากได้รองเท้า recovery เหมือนพี่ๆเขาบ้างซึ่งแบบเราก็ไม่ได้วิ่งหนักถึงขั้นต้อง
อ่า
recovery หรอกแต่มีไว้มันก็
อุ่นใจ
อุ่นใจมันเป็นเทคโนโลยีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองด้วยอันนี้ก็เพิ่งเป็นไอเทมใหม่ที่แบบ สดๆร้อนๆเลย
อ่า
ของดอนมีอะไรบ้างที่เพิ่งแบบงอกมา
ของผมนี่เลย อยากจะ present เป็นพิเศษ แว่นตัวของ Lida เป็น Eye Jacket เหมือนกันซึ่งโมเดลเนี้ยมันมีความต่างเวลาเราวิ่งอ่ะที่จริงอ่ะผมเป็นสาย
อืม
starter ก็คือเพิ่งเริ่มวิ่งอาจจะยังไม่จำเป็นต้องถึงขั้นนี้ก็ได้แต่ว่ามีก็เหมือนพี่อู๋ก็คืออุ่นใจซึ่งทำให้เรียกว่าเวลาเราไปแข่งมาราธอนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการแข่งที่มีการถ่ายภาพแล้วกันเราได้ภาพที่สวยขึ้นหรือว่าทำให้บุคลิกเราดูดีมากขึ้นไปอีกนิด
เออ เออ อืม อ่า gadget มันครบ gadget มันครบแบบเดินผ่านกล้องปุ๊บอ่ะเดินปุ๊บแล้วนิดนึงได้ภาพแหละมีคาดไว้บนหัว
ใช่เรียกว่า full gadget ยิ้มเลย อ่า ใช่คาดก็ได้ใส่ก็ได้
อ่
ขอให้แค่มีอุ่นใจเลย
พูดถึงอีกไอเทมหนึ่งที่คิดว่าไม่ใช่แค่พวกเราหรอกเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะงอกเหมือนกันก็คือหมวก
หมวก
แบบหมวกเนี่ยตอนแรกคิดว่าใบเดียวพอละ
ใช่กลายเป็นว่าแบบมีหลากสีมีสีแบบเต็มไปหมดเลยเพราะว่าแต่ละมาราธอนการแข่งมันจะมีความแตกต่างไปอยากได้สีเพิ่มนิดนึง
แล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกไอเทมหนึ่งชิ้นที่เพิ่งงอกขึ้นมาในช่วงที่เราเริ่มวิ่งอ่ะ
อ่ะ อือ
แบบชอบที่สุดเลยจะเลือกชิ้นไหน
ส่วนตัวผมก็ยังเป็นแว่นแต่ว่าอาจจะขอ
อ่ะยังแว่นอยู่
fade จาก Rider ไปเป็น Oakley ส่วนตัว Rider มันก็สวยนะ แต่ผมรู้สึกว่า Oakley เนี่ยมันมีคำว่าคลาสสิกเวลาแต่งมันจะใช่ทุกที่ทุกเวลา
อ่ะตัวฮิตเลยนี่อันนี้
อันนี้คือเหมาะมากสำหรับใส่แบบทั่วไปเลย
อืม
แล้วอย่างของพี่อู๋นี่คืออะไรมาฮะ
อืม พี่ต้องอันนี้เลยว่ะ
อุ้ย
เพิ่งมาเหมือนกัน Satisfy
ใช่ปะ
อันนี้เราก็มีคือรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสเรื่อง performance มากหรอกสำหรับเราอะเราวิ่งแบบเท่ๆอยู่แล้วแต่ว่า
ที่จริงอยากได้แบบอ่ะเวลาเราวิ่งเช้าเสร็จแล้วเราไปธุระต่อ
เออ
มันสามารถใส่ไปแบบลบไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อมันยังไม่มีการขัดอะไรมากมาย
เออ จริงก็รู้สึกว่าเราซื้อที่แบบดีไซน์อะแล้วเราก็คิดว่าอันเนี้ยมันเหมาะที่สุดแล้วแล้วเราก็ซื้อมาแล้วชอบจริงประมาณนี้สำหรับ item ที่งอกขึ้นมา ไอเรื่องงอกเนี่ยอันนี้ก็จบไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ป่ะ
อ่ะของเราสองคน
แต่ว่าเวลาไปวิ่งเนี่ยส่วนมากคือเราก็จะเห็นว่าหลายๆคนมี item อะไรเจ๋งๆเยอะมากเลย
ใช่ตามสวน เดี๋ยวนี้ niche brand หรือว่าแบรนด์อะไรที่แบบแปลกๆเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วก็อย่างเช่น
อืม
Satisfy แล้วกันอ่ะพวก accessory
Satisfy คืออย่างที่บอกว่า Satisfy เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น trend item อ่ะ
ใช่
ที่เราเห็น influ ใส่เราเห็นคนนู้นคนนี้ใส่แล้วเราก็อยากมีบ้างอ่ะ
ใช่นี่ก็คือหนึ่งในนั้นเราได้มาแล้วเรา happy ที่จะใส่มันไปเรื่อยๆแล้วกับเวลาวิ่งซ้อมอะไรเงี้ยมันก็ช่วยจริงๆนะเวลาเรื่องระบายเรื่องแบบดูดซับน้ำนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเป็น performance ที่แบบดีที่สุดแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราชอบที่สุดที่เราได้มา
อืม เออ เข้าใจได้อันนี้แบบถ้าพูดถึงรองเท้าอ่ะอันนี้ขอไม่นับ
อ่ะ
EVO SL นะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่า EVO SL มันคือ the best นะช่วงเวลานี้แหละ
อ่ะ ตอนนี้คืออยู่ในระดับหนึ่ง
พูดถึงแบรนด์อื่นที่คิดว่ากำลังมาบ้างละกันอีกแบรนด์หนึ่งที่จริงๆมันมามาหายหายแต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มกลับมาอีกแล้วก็คือ Salomon
อ่ะเข้าใจตรงกันเลย
เป็นรองเท้าที่รู้สึกว่าช่วงก่อนเนี่ยมันหายมากเลยแล้วมันก็เริ่มหายไปอีกแล้วแต่พอเนี่ยกระแสวิ่งกระแส
อ่ะ
trail มันกลับมาเอ้ย Salomon มันเริ่มกลับมาอีกแล้ว
ใช่ และหลังจากที่เป็น Salomon ปุ๊บ phase ที่มันเริ่มมีคนตามหามันคือรองเท้าที่เป็นแบบกึ่งไฮบริดวิ่งถนนได้วิ่ง
อืม อ่า
trail ได้นั่นคือสิ่งที่ผมได้มาใหม่ๆเลยนอด้า
เรานี่นักวิ่งแฟชั่นจริงๆเน้นแฟชั่นไว้ก่อน
มีของเน้นมีของแต่ว่าวิ่งไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่ง
มีบ้างแต่ไม่เยอะ
trail นี่คือวิ่งลูกรังหน้าบ้านโอเคแล้ว
พอได้
เออ
มันก็เลยเป็นรองเท้าคู่ที่แบบทำให้เรารู้สึก happy ที่จะใช้แล้วก็แบบมันสามารถใส่เดินเล่นใส่วิ่งในเวลาเดียวกันได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกชอบ
อืม แล้วก็จริงๆพูดถึงแบบ Salomon อะนอกจากรองเท้าแล้วอะรู้สึกว่าพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆคนก็เริ่มหยิบมาใส่เยอะขึ้นนะเวสกระเป๋า
กระบอกน้ำสายสะพายอะไรต่างๆ
เออ ใช่ก็เป็น item เจ๋งๆที่เราเห็นหลายๆคนในช่วงนี้แบบซื้อมาติดกันไว้ อ่ะเมื่อกี้เราพูดถึง item ที่เน้นแฟชั่นกันไปแล้วอยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับ item ที่แบบมันได้ใช้งานจริงๆบ้าง
พวกสายสุขภาพหน่อย
อะไรที่รู้สึกว่า ตอนเริ่มวิ่งอ่ะคิดว่าไม่ต้องมีก็ได้แต่พอมีแล้วเฮ้ยชีวิตมัน
ดีขึ้นมันอุ่นใจ
ดีขึ้น เออซึ่งสำหรับพี่เองละกันคือตัว
อ่ะ
Whoop ไอตัวสายรัดข้อมือ
ผมเคยได้ยินแต่ว่าเอาจริงๆผมยังไม่รู้ detail มันลึกมาก
เออ
วูมันคืออะไรอ่ะแบบจริงๆมันคือสายรัดข้อมือเฉยๆหรือว่า
เออจริงๆ Whoop อ่ะมันก็คือจะมีความคล้ายกับไอ้พวกสมาร์ทวอชที่เราใส่กันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือมันจะโดดเด่นในเรื่องของการแบบดูแลสุขภาพ
อ่า
tracking แบบการนอนการอะไรอย่างเงี้ยของเราแบบละเอียดเลยเออซึ่งพอเราเอามาผสมผสานกับกีฬาที่เราอินอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยช่วยได้
อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเทียบถึงความแตกต่างกับแบรนด์ในตลาดกับ Whoop พี่ว่ามันมากน้อยแค่ไหนเรื่องความแตกต่าง
จริงๆอ่ะคิดว่ามันต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติอ่ะเราใส่พวกสมาร์ทวอชอยู่แล้วใช่ป่ะ Apple Watch Garmin ซึ่งไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะมีอย่างอื่นที่นอกเหนือจากสุขภาพด้วย Entertainment แบบ notification ความสะดวกในการใช้งานแต่ว่า Whoop อ่ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยมันเป็นแค่สายรัด
อ๋อคือไม่มีหน้าจอ
ไม่มีอะไรเลยแล้วตอนที่เราเริ่มซื้ออ่ะเราเห็นแบบเอ้ยคนนู้นคนนี้เขาใส่คนรอบตัวใส่พี่ๆเศรษฐี
อ่า
CEO ใส่กันเยอะเราก็เลยเอ๊ะมัน
มันดีไหมลอง test
คืออะไรวะเออก็เลยไปซื้อมา
อ่า
แล้วแบบ ตอนที่เราไปซื้ออ่ะเราก็ได้รู้ว่ามันแพงมากเลยเว้ย
ราคาประมาณเท่าไหร่แบบเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นจำได้ว่าเหมือนเขาบอกว่าจ่ายรายปีใช่ไหม
เออใช่คือการซื้อมันจะไม่มันก็เหมือนซื้อขาดแหละแต่มันต้องจ่ายแบบ
อ่า
subscription รายปีก็9,000 10,000 12,000อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ก็ลองดูว่าเออมันจะดีขนาดไหนซึ่งพอได้ใช้แล้วอ่ะโอ้ยมันโหดจริงมันแตกต่างกับพวกที่เราเคยใช้มาก่อนหน้านี้แบบทั้งหมดเลย
เออแต่พอพี่พูดว่าแบบมันไม่มีหน้าจอมันก็ทำให้แบบไม่มีการรบกวนน้อยลงทำให้แบบโฟกัสได้มากขึ้นจริงๆนะในความรู้สึกผมถ้าแบบเราได้ลองแล้วไม่มีอะไรเลยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าต้องใส่แบบออกกำลังกายจริงๆอ่ะพี่ว่า
อืม เออ ใช่ใช่
Whoop หรือว่า accessory แบรนด์อื่นดีกว่ากันแบบอันไหนที่พี่แบบชอบมากกว่า
อืม ยากเหมือนกันจริงๆคิดว่าถ้าให้ใส่วิ่งนะยังชอบพวกสมาร์ทวอชมากกว่าเพราะว่ามันสามารถที่จะแบบพลิกข้อมือมาแล้วดูได้เลยว่าเอ้ย
อ่า
heart rate เท่าไหร่แบบเราวิ่งไปเท่าไหร่แล้วถ้าเป็น Whoop อะมันต้องแบบควักเอ้ยเปิดแอปวุ่นวายนิดนึงใช่ป่ะแต่ด้วยความที่ Whoop มันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้นไง Whoop มันออกแบบมาเพื่อดูสุขภาพเรามันจะ track ได้หมดเลยว่าเฮ้ยเรานอนพอไหม
มันจะเป็นอีกขั้นของ Smart Watch ใช่ไหมอ่า
ใช่ เออมัน แบบ track การนอน track ความเครียด track เรื่องการพักผ่อน ซึ่งจริงๆไอ้เรื่องการ track อะมันแตกต่างแล้วแต่แพ็กเกจที่คุณซื้อด้วยนะ แบบถ้าซื้อแบบถูกๆมันก็จะ track ได้ไม่กี่ตัว แต่ว่าพื้นฐานนะมันก็ครบแหละ เออแล้วนอกจากเรื่อง tracking แล้วอะมัน suggestion เราด้วยว่า you ต้องปรับปรุงอะไรบ้าง อย่างเช่นนอนน้อยมันก็บอกเฮ้ยไปนอนเพิ่มหน่อย
อ่ะ
เอ้ยตอนนี้เครียดเอ้ยพักผ่อนหน่อย
ไล่ไปนอน
ซึ่งมันทำให้เรารู้จักร่างกายตัวเอง
เหมือนเราได้เพื่อนเพิ่มมาแบบแนะน
เออใช่เหมือนเล่นเกมแล้วแบบมันมีหน้าต่างแสดงแบบ status เราขึ้นมาว่าเอ้ยคุณแบบนอนน้อยแล้วนะพักผ่อนน้อยต้องแบบแก้ตรงไหนบ้าง
ำเฮ้ยเจ๋งนะ
เออมันก็เลยทำให้เราแบบดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายขึ้นเว้ย
เดี๋ยวน่าสนใจ อ่า
เออแต่ถ้าเป็นพวกสมาร์ทวอชมันก็จะมีฟีเจอร์อื่นๆที่มันแบบเข้ามาทำให้เรา
โอเคเลย
แบบใช้งานสะดวกขึ้นอ่ะ
อืม
เออเพราะงั้นมันก็อาจจะแตกต่างกัน
อุ้ยโบนัสโบนัส
อะไรโอ้ยค่าตัวค่าตัวค่าตัวมาแล้วยังถ่ายไม่เสร็จเลย
ตีน้อยเย็นนี้
อั่งเปามาแล้ววันนี้ไม่ใช่งานเพิ่ม
อะไร
เป็น Q&A คำถามแรกทำไมคนวิ่งต้องใส่เสื้อมีรูตัวละ 7,000 ตอบเขาหน่อยได้ไหม <laughs> ทำไมต้องใส่เสื้อมีรูตัวละ 7,000 ครับคุณดอนครับ
อย่างแรกเลยอ่ะส่วนตัวถ้าเป็นตามความรู้สึกผมหรือความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ อันเนี้ยมันเป็นเสื้อผ้าที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากออกไปวิ่งมากขึ้น มันเป็นแบรนด์ที่อ่ะอยู่ในกระแสเราเป็นสาย
อ่า
hype นั่นคือสายตามกระแส
เออ เออ
เราก็จะหา product หรือว่าสินค้าอะไรต่างๆ เอามาใส่เพื่อเสริมความมั่นใจหรือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากออกวิ่ง
ฉันซื้อมาเพื่อไปวิ่งเออเป็น motivation ให้ตัวเอง
ใช่เพื่อ ใช่มันเป็น energy ที่ทำให้เสริมรู้สึกว่าแบบมีแรงขับเคลื่อน
เออ อ่า
ถามว่าดีไหมเป็นการมีการระบายที่ดี แล้วก็มีน้ำหนักเบา cutting ที่มีคุณภาพ แต่ถามว่าเป็น performance สูงมากถึงระดับสายนักกีฬาขนาดนั้นไหมไม่ ผมตอบว่าอาจจะไม่ได้เจาะจงขนาดนั้นสมมติว่าเช้าเราอยากจะไปวิ่ง แล้วตอนบ่ายเราอยากจะไปทำธุระ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเสื้อตัวนี้ผมรู้สึกว่าสามารถไปได้ทั้งวันได้ทั้งสองสถานการณ์กับเสื้อตัวนี้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนหรือว่า
เออไปต่อได้เลยเออ มันไม่ได้รู้สึกสปอร์ตจ๋าเกิน
ใช่
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบไลฟ์สไตล์จนใส่วิ่งใส่สปอร์ตไม่ได้
ใช่
อ่ะ
ซึ่งมันเลยทำให้เป็นหนึ่งใน choice ที่เราซื้อและไม่ใช่แค่ผมหรอกผมคิดว่าหลาย
อืม
ๆ คนคิดแบบผมว่าแบบตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าแค่ออกกำลังกาย
อืม อืม เออหลักๆก็คือซื้อเพราะ hype นั่นแหละครับ
ใช่ครับ
คำถามต่อไปเห็นคนวิ่งเขาใส่รองเท้าคาร์บอนแล้วมันสวยมากมือใหม่จัดเลยได้ไหม
โอ้
โห อันนี้พูดในมุมมือใหม่แล้วกันที่เคยคิดแบบนั้นเหมือนกันคือ
ใช่เคยคิดว่าแบบเราต้องมีไว้ก่อนอ่ะ
แบบ คือ แบบตอนแรกอะมองข้าม EVO SL ไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าอุ้ยของคนวิ่งจ๋าหรือเปล่าเขาจะมองว่าเราวิ่งไม่เก่งเปล่าวะต้องไปโปรสี่ดิ ขาแตกวิ่งไม่ไหว
กระเพกอยู่บ้านน่ะ
<laughs> คืออธิบายหน่อยว่าคาร์บอนมันเป็นยังไงบ้าง
มันคือแผ่นไฟเบอร์ชนิดหนึ่งที่เอาไว้เสริมแรงดันและกัน
อืม อืม
มันจะเป็นความรู้สึกที่เวลาเราเดินอ่ะถ้าเป็นรองเท้าทั่วไปอ่ะมันจะมีความนุ่ม มันเป็นรองเท้าที่ support แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีแผ่นคาร์บอนเสริม มันจะกลายเป็นรองเท้าที่ผลักเราให้มีการเดินก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา ซึ่งมันไม่เหมาะสำหรับสาย Daily Trainer ขนาดนั้น มันสำหรับเพิ่ม speed เพิ่มความเร็ว มันเป็นสิ่งที่อำนวยให้การทำความเร็วของนักวิ่ง หรือคนที่แบบอยากจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความเร็วเพิ่ม speed อ่ะ มันได้ประสิทธิภาพที่มากขึ้นแต่เราไม่ได้เชียร์หรือว่าเราคิดว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับสาย
ไปได้เร็วขึ้นเออใช่ สำหรับมือใหม่
มือใหม่
เออมือใหม่ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มกล้าม
ใช่ไปทางแบบ
เนื้ออาจจะไม่ไหวอ่ะอืม
Daily Trainer ดีกว่า สำหรับผมนะใช่
จริงข้อถัดไปข้อสุดท้ายของวันนี้นอกจาก EVO SL มีคู่ไหนแทนกันได้บ้าง
Evo SL
อันนี้แบบเราคุยกันถึง
ถ้า
performance นะการใช้งานเพราะว่าหน้าตาคือตอนนี้คิดว่าถ้าเอา
อ่ะ
high เอาแบบโดดเด่นอ่ะ
อ่ะ
อันนี้มองว่า EVO SL อ่ะยังเข้าเส้นชัยอยู่
ยังเป็นตอบโจทย์แล้วก็เป็นที่หนึ่งแล้วกันอ่ะในตอนนี้
แต่ถ้ามองเรื่องการใช้งานมันมีหลายรุ่นเลยแหละ
ใช่
เออ
อย่างถ้าเกิดตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่แล้วก็กำลังเปิดตัวก็อันต้าปะโซน2
เออจริงๆมันมีแบบชื่อ
ที่เห็นอยู่
C202
C202 โซน 2ใช่เป็นโมเดลที่เขากำลังดันอยู่เหมือนกันอาจจะเป็น Daily Trainer ที่อาจจะเป็นคลื่นลูกใหม่ในอนาคตหรือเปล่า
ใช่ อืม
อันนี้เราก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าเขา แนะนำว่าเป็นรองเท้าที่สามารถใช้เป็น daily shoe ได้ละกัน
แล้วก็ดีไซน์ดูดีด้วย
ใช่ clean clean ขาวๆเหมาะสำหรับแบบคนที่แบบชอบ
เออ อืม
feel ขาวๆสะอาดๆอะไรอย่างนี้
นอกจากนั้นจริงๆก็ยังมีแบบของแบบฝั่ง Nike เนาะ Vomero Plus กับ
อ่ะ
Vomero Premium
ใช่ อืม
เออมันก็จริงๆมันก็แตกต่างกันแต่มองว่ามันคือรองเท้าสำหรับมือใหม่ได้ทั้งคู่เลย
มันเป็นมือใหม่แล้วก็เป็น Daily Trainer ที่สามารถที่จะแบบวิ่งเพื่อเรียกว่า recover เราก็ได้เพราะว่าเขาทำออกมาด้วย
อืม
cushioning ที่มีความพรีเมียม
เยอะ อืม
ทำให้เวลาเราเดินหรือว่าคนที่แบบมีปัญหาเรื่องข้อเท้าอะไรเงี้ยพวกแบบ Vomero Plus Vomero Premium เหมาะที่จะอยู่กับมัน
อีกรุ่นหนึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย ASICS ละกันเพราะว่าแฟน
อ่ะ
ASICS น่าจะเยอะก็จะมีตัว Mega Blast
ผมหนึ่งคนที่ปีที่แล้วอ่ะผมซื้อ ASICS เข้าบ้านประมาณ 7-8
ของคุณไม่นะของคุณไม่ได้สายสปอร์ตของคุณสายแฟชั่นนะดี
มีติดมันนิดนึงไปยืมของเพื่อนมาใส่แล้วกันอ่ะ
โอเค โอเค
ก็เป็นส่วนตัวของผมก็คือเป็น Mega Blast เนาะก็คือเอามาใส่แล้วมันมีความรู้สึกเดียวกับ
เออ
Nike Vomero Plus ซึ่งมันจะเป็นสาย
Vomero
Recover เหมือนกันมี cushioning ที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องการประคองเรื่อง speed อาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เรื่องของ Mega Blast มันจะมีความแบบเวลาเร่ง speed มันจะดีขึ้นกว่า Vomero นิดนึงสำหรับส่วนตัวผมนะ
ก็ประมาณนี้สำหรับรองเท้าที่เราแนะนำถ้าเกิดว่าไม่ใช่ EVO SL ก็ไปตาม list นี้ได้เลย จบไปแล้วนะครับสำหรับสะสม Like That สำหรับใครที่ชอบสะสมเวลามาคุยเรื่องนี้คุยแบบนี้ หรือว่าชอบแบบเดียวกับเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสะสมด้วยนะครับ
แล้ว Like That EP หน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันครับ